บัตรค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เชอมีกับน้องมินดานะคะ มาทักทายเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ วันนี้มีอะไรเพื่อนๆคอยติดตามนะ <laughs> แง ก่อนก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะอ่ะพี่สาวนี่จ้า ขอบคุณแม่ยัง อ่านี่นี่พี่เชอมีมีอะไรมาโชว์เพื่อนๆลูกโป่งเป็นแผงเลยค่ะ <laughs> นี่น้องมินดาได้เป่าก่อนพี่ละ <laughs> พี่สาวสีอะไรจ๊ะ ไหนคะสีเขียวเหรอจ๊ะดึงเลยลูก
ไม่เราสีฟ้า
ไหน สีอะไรอ่ะ
สีฟ้าค่ะ
เอาสีฟ้าสีน้ำเงินดึงเลยลูกดึงเลยจ้ะอ่ะดึงเลยดึงเลย ดึงเลยปึ๊บ อ๋อดึงแรงๆหน่อยสิลูกดึงแรงๆเออนั่นน่ะให้พ่อเป่าให้ป่ะอ่าพ่อจ๋าเป่าให้โอ้ ทำไมเป่าลูกเล็กจังพ่อ เป่าได้อีกนะได้อีกนะคะเออ อ่าพี่สาวได้สีฟ้าไปแล้วไง น้องพี่สาวสีแดงสีแดง มินดาวสีอะไรอีกอ่ะ อ่ะพี่สาวโยนให้แม่ค่ะ โอ้ พ่อขอสีเขียวค่ะมินดาขอสีเขียว โอ้ โอ้สีเขียวสีเขียวลูกเล็กมากเลย ลูกโป่งจิ๋วเหรอคะเนี่ย อ่ะพี่สาวลูกโป่งลอยหนีแล้วแล้วแล้วจับแล้วจับแล้ว เออโยนเล่นกันเลยลูก
พอแล้วพอแล้ว
มินดาจะเอาสีอะไรอีกอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
สองลูกแล้ว
ฟ้าเจ้าฟ้าเหมือนพี่
จะเอาฟ้าเนี่ยเหรอเอาสีอื่นไหมสีเหลืองไหมสีเหลืองพ่อสวย
ฟ้าเจ้าสีฟ้า
อ๋อเหมือนพี่เหรอคะ
ชมินดา
โอ้ลูกโป่งเยอะเลยอ่ะพี่สาวโยนให้แม่ลูกเอามา <laughs> โอ้จับเร็วจับเร็ว ลมพัดนะคะลมพัดลูกโป่งโอ้มินดามินดาหลายลูกแล้วนะน่ะโอ้มินดาหลายลูกแล้วน่ะ อ๋อให้พ่อเหรอคะนั่นไงพี่สาวก็สองลูกเหมือนกันเลย <laughs> โอ้ยพี่สาวกรีดการ์ด
ไม่ต้องแย่งเลย
โอ้พ่อเป่าสีส้มอีกแล้วว่ะสีส้มน่ารักมากเลยอ่ะมินดาดูสิ
สีเขียวก็น่ารัก
อ่าอ่าสีเขียวของพี่สาวก็น่ารักโอ้ยมีหลายสีเลยนะลูก โอ้เป็นแบบมีลายสีแตกกันนะ <laughs> โอ้พ่อเป่าสีเหลืองอีกแล้วโอ้ยใครจะได้ใครจะได้สีเหลืองโอ้มินดาจองตลอดอะมินดา <laughs> โอ้ยใส่ท้องให้มินดาพุงใหญ่ โอ้ยพุงหายนะพี่สาวสีเหลืองสวยค่ะโอ้สีเขียวให้แม่เหรอลูก โอ้ยสีเขียวก็สวยนะเนี่ยแม่ชอบแม่ชอบสีเขียว จ้า
อ่ะหมูไม่จบเอาไง
มินดามันหลายลูกแล้วจะให้พ่อเป่าหมดแผงเลยเหรอโอ้ยสีเดิมอ่ะพ่อ
น่าจะเอา
<laughs> โอ้สีแดงสีแดงเอามินดาชอบ อ๋อมันเป็นลายลูกโป่งลูกเป็นลายไงลายสีไงสวยไหมคะ เนี่ยสวยเป็นงานศิลปะไงสวยจัง
ของพี่สามีงานศิลปะไหม
แย่งไม่ได้เลยนะ แย่งกันเล่นเลย
มีค่ะมีมี นั่นไงนี่สีเขียวกับสีเหลืองมีนะเนี่ยเป็นบางลูกค่ะ
อ่ะเล่นจัดการเลย
โอ้มินดามินดานี่สีเขียวมินดา มินดาสีเขียวมินดาโอ้ โอ้ลูกโป่งเต็มบ้านเลยอะ โอ้ โอ้ยเสียงกรี๊ด สนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะเสียงกรี๊ดแบบแสบแก้วหูมาก พ่อผลิตสีส้มมาอีกแล้วอู้
นี่สีชมพูยังไม่เป่าเลย
โอ้ยสีชมพูแม่พูดผิด ตอนพ่อเป็นฝ่ายผลิตนะคะน่ะ
อ่ะพ่อ
โอ้บริษัทผลิตลูกโป่งให้เด็กๆนะคะ โอ้พ่อใช้พลังงานเยอะเลยนะวันนี้พ่อต้องกินข้าวเยอะแน่ๆเลยอะเป่าลูกโป่งหมดแผงอะ นู่นมินดาลูกโป่งเต็มบ้านเลยอะ โอ้พี่เชอมีสนุกโอ้ยเชอมีถูกใจ
หน้าพี่สาวเลย
เห็นไหมพ่อบอกว่าจะซื้อให้ก็ซื้อแบบยกแผงมาเลยอะ โอ้
หน้าเหมือนพี่บีมเราเลย
ใช่ลูกใช่ค่ะโอ้มินดาลอยไปอีกแล้วสีส้มพี่สาวสีส้มเสร็จแล้วน่ารักมากเลยสีส้มอ่ะ นั่นไงพ่อจัดสีเขียวอีกลูกละโอ้สีเขียวสวยพี่สาวแม่ชอบแม่ชอบ โอ้นู่นนะมินดาระวังนั่งทับลูกโป่งแตกนะจ๊ะอ้าย แม่ตกใจกลัวแตก มินดาถ้าลูกโป่งแตกแล้วจะตกใจนะ นั่นไงให้พ่อเป่าสีชมพูอีกแล้ว
ผมไม่อยากเป่าใหญ่
เดี๋ยวจะทับแตกใช่ไหมพ่อมินดาเล่นโหดนะโอ้โอ้ พ่อเป่าใหม่พ่อเป่าใหม่ พูดพูดพูดพ่อเป่าให้ใหม่ค่ะนี่นี่นี่โอ้ โอ้ลูกโป่งเต็มเลยอะโอ้ยมินดา โอ้มินดากอดสีฟ้าแล้วนะกอดไว้แน่นเลยนะตัวแสบโอ้เต็มเลย มีสีเขียวสีชมพูสีแดง สีส้ม สีเหลืองอะสีเหลืองอยู่ไหนลูก นี่ไงลูกสีเหลืองอยู่นี่ค่ะ ตูม
แม่จะไปเล่นสีฟ้ากัน
สีฟ้าโยนให้พ่อเลยให้พ่อตบแรงๆเลยลูก โอ้พ่อจัดให้หมดแผงจริงๆอะ นั่นแน่มินดาเชียร์พ่อใหญ่เลยจะหมดแผงแล้วค่ะเหลืออยู่สองลูก พ่อจัดให้เออสามลูกจัดให้หมดแผงเลยพ่อให้ลูกโป่งเต็มบ้านไปเลยอ่ะพี่สาวโยนมาลูกโยนมาค่ะ โอ้หอบมาเยอะเลยอ่ะ ขอบใจจะขอบใจมินดาตุ้ม พี่สาวลูกนั้นมันรั่วจ้ะน่ะเห็นไหมมันมีเสียงชี้ชี้เห็นไหมมันรั่วลมมันออกค่ะแล้วมันก็ค่อยๆเล็กลงเห็นไหมคะอ้าน่ารักจัง <laughs> โอ้ มินดามินดาไปเอานั่นน่ะสวยมากเลยอ่ะโอ้สีชมพูสีเขียวเยอะมากสีส้มสองลูก <laughs> โอ้ น่ารักน่ารักอ่าลูกสุดท้ายใช่ไหมพ่อ หมดแล้วค่ะสีเหลืองใช่ใช่แผงลูกโป่งลูกโป่งสวยโน่นมินดาของจริงกองอยู่เต็มโน่นน่ะ โอ้สีส้มลูกนั้นรั่วแล้วนะคะไปมินดา โอ้ ใช่ลูกอันนั้นมันรั่วค่ะโอ้โหมินดาอายอนเล่นกับพี่สาวแล้วลูก โอ้ลูกโป่งเต็มบ้านเลย <laughs>
แล้วก็มีฝูง
อ๋อการ์ตูนกามเทพลูกพี่กามเทพเอาลูกโป่งมาให้น้องๆไงพี่กามเทพเขาจะมีปีกเห็นไหมคะเนี่ย <laughs> เห็นไหมเขามีปีกนางฟ้าเห็นไหมสองปีก <laughs> น่ารักมากใช่ค่ะเอาลูกโป่งมาให้น้องๆไง โอ้พี่สาวเยอะมาก <laughs> มินดาย้อนเล่นนะมินดาถูกใจเลยอะโอ้มินดา โอ้โห <laughs> โอ้พ่อมาเตะลูกโป่งแล้ว
พี่สาวก็ติดลูก
อ่ะพี่สาวเตะลูกโป่งกับน้องเลยลูก โอ้เต็มบ้านเลยเต็มบ้านเลยโอ้โห นึกว่ามีงานปาร์ตี้นะคะเนี่ย <laughs> อ่ะพี่สาวโยนเลยโอเคโยนเลย โอ้นั่นน่ะมินดามาแล้วนั่นน่ะ โอ้มินดาก็มามินดาก็มา
หนึ่ง
นี่มินดามินดา แต่เห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหมไปแล้วไปแล้วสีแดงไปแล้ว เยอะมากเลยอะเลือกไม่ถูกเลยอะเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาลูกไหนโอ้เยอะมากเลยอะ โอ้โห อะไรมันจะเยอะขนาดนี้เนี่ยฮะ โอ้ ถูกใจลูกเลยอะ <laughs> โอ้มินดากอดลูกโป่งโอ้ยกอดลูกโป่งไปแล้วสองลูก เออ อ่ะพี่สาวโยนแล้วตีเลยค่ะ โอ้ <laughs> ถูกไหม ตีโดนไหม อ่าโอ้พี่สาวโยนลูกโป่งอะตีมันวอลเล่เลยลูกโอ้ลื่น โอ้ อ่าพี่สาวอุ้ยเก่งเก่งเก่งลูก โอ้ ถ้าเหยียบนี่ระเบิดบึ้มเลยนะจ๊ะเนี่ย <laughs> โอ้มินดาจะนั่งลูกโป่งแล้วอะ <laughs> มินดาระวังมันบั๊มแตกบึ้มนะ โอ้คนอะไรไม่ดูน้ำหนักตัวเองเลยนั่นนะ <laughs> โอ้ยคิดว่าตัวเองตัวเล็กใช่ไหมมินดาดูก้นตัวเองก่อนนะมินดาดูก้นก่อนนะ <laughs> ตุ้ม <laughs> โอ้พี่สาว พี่สาวชอบจังเลยสีฟ้าเนาะ โอ้ โอ้มินดาเอาสีฟ้าเหมือนพี่สาวแล้วเหรอจ๊ะ โอ้สีฟ้ามีกี่ลูกเนี่ยมีสามลูกนะลูก โอ้ โอ้มินดากะว่าจะนั่งเอาก้นกระแทกลูกโป่งอะลูก ให้มันแตกเหรอ อ๋อสีแดงสีแดงอุ๊ยรักจังรักจังกอดมันเขี้ยวมันเขี้ยวมันเขี้ยว ระวังแตกเบิ่มนะมันเขี้ยว
ของบดกาแฟ
โอ้
วันนี้บดกาแฟสองถุงเลยใช้เวลานานด้วย
โอ้สุดยอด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 ติชโอ้อภิสาวติช
เหลือแค่ทอดฟางเดียว
นนมินดากอดมันเขี้ยวใหญ่แล้วพี่สาว <laughs> จะแตกไหม จะแตกไหมมาลุ้นกัน โอ้สีเขียวน่ารักจังเหมือนน้องน้อยเลยอะลูกลูกโป่งลูกเล็กๆเนาะเหมือนน้องน้อยเลย โอ้พี่สาวก็ตีแต่สีฟ้า <laughs> ชอบสีฟ้าเหรอลูก ดูโน่นโน่นใครบัมอยู่นั่น <laughs> โอ้คนคนนี้เล่นแต่บัมลูกโป่งอะเนี่ยมินดาเนี่ยโอ้ อ่าพี่สาวตีลูกโป่ง แปะ <laughs> ตูม แป้ง <laughs> โนมินดาอยากโยนด้วยติชมินดา <laughs> ชนลูก <laughs> เปียกนานไง <laughs> ชนกันระวังชนกันนะ เปียก <laughs> จ๋า มาค่ะมาค่ะโยนมาให้แม่แล้ว มาค่ะ ไม่ถึง เอามาค่ะโอ้ มินดามินดามินดา
บันนี่
มินดา
เหมือนบันนี่เลยแม่
เหมือนบอลเล่ไงจ๊ะ <laughs> โอ้ ปาร์ตี้ลูกโป่งกันนะเนี่ย อ่ะแม่ให้สีส้มค่ะ ชอบไหมคะสีส้มน่ารัก อุ้ย <laughs> โอ้ยน่ารักจังโอ้ พุงใหญ่นะมีลูกโป่งอยู่ในพุงไง
แม่แล้วผมพี่เอานะ
โอ้ ไหนจ๊ะ ไม่ถึงแม่เลย ตูม <laughs> ตูม
เออ
อ่าวันนี้นะคะเด็กๆก็มาโชว์ความสนุกสนานกันนะคะกับลูกโป่งยกแผง ค่ะเด็กๆกับลูกโป่งก็เป็นของคู่กันนะคะ
นี่ปู่
บ้านไหนมีเด็กๆนี่ยกแผงแบบนี้เลยนะคะ ค่ะวันนี้พี่เชอมีกับน้องมินดาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยววันนี้ส่งท้ายความสนุกของเด็กๆนะกับความวุ่นวายกับลูกโป่งค่ะก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะคะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะอภิสาวสวัสดีบ๊ายบายค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บนะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะมินดา